เนี่ยผมจะรดแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับเคนโด้สายช่างครับ วันนี้ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทดสอบเจ้าเหล็กชุบซิงค์ตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ ว่าเจ้าเหล็กชุบซิงค์ตัวนี้นะครับ พอโดนน้ำโดนฝนโดนแดดแล้วครับ มันจะเป็นสนิมกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเพื่อนๆ ผมเตรียม เจ้าเหล็กชุบซิงค์ครับ มา3ชิ้นนะครับ แล้วก็มี เหล็กดำมา1ชิ้นนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ การทดสอบของผมนะครับ ผมใช้เวลาในการทดสอบนะครับ3เดือนนะครับ ผมจะแขวนเจ้าเหล็กชุบซิงค์นะครับ ไว้ตรงนี้ครับ ไว้ตรงนี้นะครับ3เดือนเลยนะครับเพื่อนๆครับ แล้วผมก็จะ รดน้ำมันทุกวันนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นแปลงผักสวนครัวที่บ้านนะครับ ผมก็จะมารดน้ำตรงนี้เป็นประจำครับ แต่พอผมรดน้ำผักนะครับ ผมก็จะทำการเอาน้ำครับรดเหล็กไปด้วยครับ เพื่อเร่งการเป็นสนิมของมันนะครับ ในการทดลองครั้งนี้นะครับ ผมจะใช้ระยะเวลาในการทดลอง3เดือนครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามารับชมนะครับว่าภายใน3เดือนนี้เจ้าเหล็กชุบซิงค์นะครับจะเป็นสนิมหรือไม่เป็นครับเพื่อนๆครับ เพื่อนครับ ผมจะทำการแฝนเหล็กนะครับเพื่อนๆครับ เหล็กทุกอันที่ผมทำการทดลองนะครับเพื่อนๆครับ ผมใช้สว่านเจาะรูตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นตำแหน่งแฝนมันแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ ผมจะแขวนไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ บนแปลงผักของผมครับ มัดด้วย cable tie ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมได้ทำการแขวนเหล็กเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ แต่ผมจะมารดน้ำมันทุกวันนะครับ แล้วก็จะรดเหล็กด้วยนะครับ เพื่อเร่งการเป็นสนิมของมันนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามารับชมครับว่าภายใน3เดือนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะทดลองแค่3เดือนนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับว่า3เดือนนี้เจ้าเหล็กพวกนี้ครับ จะเป็นแบบไหนครับ จะเป็นสนิมหรือไม่เป็นครับ ตอนนี้ครบ1เดือนแรกแล้วครับ มาดูกันครับว่าเจ้าเหล็กชุบซิงค์เป็นไงกันบ้างครับ เจ้าเหล็กชุบซิงค์นี่ ผิวยังใสเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ผิวด้านนอกนะครับ ก็ด้านในครับ ด้านในไม่เป็นสนิมนะครับ เป็นสนิมก็ตรงขอบตัดนี่ครับ ด้านในไม่เป็นสนิมครับ ดูชิ้นที่2ครับ ชิ้นที่2ก็เหมือนเดิมครับ ใสเหมือนเดิมครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ด้านในก็ไม่เป็นสนิมนะครับ ชิ้นที่3ครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เหมือนปกติทุกอย่างเลยนะครับ ไอ้เหลืองๆนี่ครับเหลืองๆเหลืองๆนี่น่าจะเป็นขี้นกครับ ด้านในก็ไม่เป็นสนิมครับ ด้านในปกติครับ เหล็กดำนะครับ เหล็กดำนี่ยังไงก็เป็นสนิมแน่ๆครับ1เดือนครับ ด้านในนะครับ โอ้โหด้านในยิ่งเป็นเยอะเลยนะครับ สนิมครับด้านใน ดูด้านบนกันครับ ด้านบนก็เหมือนกันครับ เป็นสนิมด้านในก็เป็นสนิมครับ ด้านบนนี่ขอบตัดนี่จะเป็นสนิมทุกอันเลยนะครับขึ้นเยอะด้วยครับ ด้านในไม่เป็นสนิมนะครับเป็นแต่ด้านนอกครับขอบตัดนี่เป็นสนิมครับ นะครับด้านในไม่เป็นสนิมนะครับยังใสเหมือนเดิมนะครับมีเป็นสนิมก็ขอบตัดนี่ครับ ด้านบนนี่ขอบตัดเป็นสนิมทุกอันนะครับ แต่ข้างในไม่เป็นครับข้างในใสนะครับ ตอนนี้ได้1 เดือนแรกแล้วครับเดี๋ยวเรามารอครบ3 เดือนนะครับ นี่ครับ ผมก็จะทำการรดน้ำแบบนี้ทุกวันนะครับ รดให้เปียกทั้งอันเลยครับทั้งด้านนอกด้านในครับ เนี่ยผมจะรดแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามารอให้ครบ3 เดือนครับว่าพอ3 เดือนนี่เจ้าเหล็กชุบซิ้งโดนน้ำทุกวันแบบนี้จะเป็นสนิมหรือเปล่าครับ โอเคครับมารอรับชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูชิ้นงานครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ระยะเวลาที่ผมเริ่มทำการทดลองครับ4 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆครับทีแรกผมกะว่าจะทำแค่3 เดือนครับพอดีผมถูกกักตัวไปด้วยครับเนื่องด้วยเพื่อนที่ทำงานครับติดโควิด -19 ครับผมเลยย้ายจากบ้านนี้ไปอยู่อีกบ้านหนึ่งครับเพื่อนๆครับ มาดูครับเพื่อนๆครับว่า4 เดือนนี้ครับชิ้นงานเราเป็นยังไงบ้างครับแต่ผมบอกเพื่อนก่อนนะครับ ตั้งแต่ที่ผมไปกักตัวนะครับน้ำก็จะไม่ค่อยได้ลดครับแต่ว่าฝนตกบ่อยครับ คลิปนี้ที่ถ่ายครับเป็นวันที่10ครับเดือนตุลาคม 2564 นะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาครับประมาณเดือนกันยาปลายเดือนกันยาถึงต้นเดือนตุลาครับฝนตกบ่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆดูครับ ผักนี่นะครับไม่ได้รดน้ำครับไม่ค่อยได้รดน้ำก็เขียวขจีดีครับ เรามาดูชิ้นงานเลยครับเพื่อนๆครับ ชิ้นงานกันครับ เรามาดูชิ้นงานใกล้ๆกันครับเพื่อนๆครับ เรามาดูเจ้าเหล็กก่อนเลยครับนี่ครับ4 เดือนครับ ต้นไม้ผักนี่กะเพราก็จะขึ้นมาเยอะแล้วครับ ใหญ่แล้วครับ นี่ครับเจ้า4 เดือนนะครับดูเจ้าเหล็กครับ เจ้าเหล็กนี่สนิมกังเลยนะครับ4 เดือนนี้ ด้านในครับเพื่อนๆเห็นไหมครับด้านในครับ ด้านในก็มีสนิมครับด้านในครับ สนิมกังเลยนะครับ ดูเจ้าเหล็กชุบซิงค์ครับ ท่อนที่1ครับเจ้าเหล็กชุบซิงค์นี่ ผิวใสเลยครับผิวใสเหมือนเดิมครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมันเลย ก็จะมีสนิมครับ รอยขอบตัดนะครับช่วงขอบตัดนี่ครับที่เป็นสนิมครับ ด้านบนครับนี่ครับเป็นพวกขอบตัดครับ นี่ครับขอบเจาะเป็นสนิมนะครับแต่ว่าผิวไม่เป็นสนิมนะครับ ด้านนอกด้านในไม่มีสนิมนะครับ เหล็กชุบซิงค์นี่เหมือนกันหมดครับเพื่อนๆครับ ด้านในไม่เป็นสนิมนะครับจะเป็นสนิมก็รอยเจาะกับขอบตัดเนี่ยครับเพื่อนๆครับ ผิวนี่ ใสครับ ใสไม่มีดูใกล้ๆครับใสครับ ไม่มีรอยสนิมเลยนะครับใสครับ นี่ครับด้านในก็ชัดเจนครับไม่เป็นสนิมครับด้านในสนิมขอบตัด ดูท่อนนี้ครับท่อนนี้ท่อนนี้ ครับ ด้านในครับไม่เป็นสนิมครับด้านใน ก็จะเป็นสนิมขอบตัดครับขอบตัดกับรูเจาะนี่เป็นทุกอันครับ เพราะว่าเหมือนผิวที่เคลือบมันถูกทำลายไปครับเพื่อนครับมันก็เลย เป็นสนิมครับ นี่ครับโอเคนะครับ สรุปครับ4 เดือนเจ้าเหล็กชุบซิงค์ยังไม่เป็นสนิมครับแต่ผมก็จะทดลองไปเรื่อยครับ5 เดือน6 เดือน7 เดือนปีหนึ่งเลยครับมาดูครับว่า ต้องใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่ครับเจ้าเหล็กชุบซิงค์นี่ถึงจะเป็นสนิมนะครับ ก็จะแขวนทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยดูผักสวนครัวผมครับเขียวขจีเลยนะครับ
เพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้นะครับว่าเจ้าเหล็กชุบซิงค์นี่จะเป็นสนิมตอนไหนครับก็กดติดตามไว้รอรับชมครับเพราะว่าผมจะทำการทดลองไปเรื่อยๆครับจนกว่าเจ้าเหล็กชุบซิงค์นี่จะเป็นสนิมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับไว้เป็นกำลังใจให้กันครับในคลิปต่อไปครับผมจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับงานช่างง่ายๆที่สามารถทำเองได้คนเดียวครับคลิปนี้สวัสดีครับ